ครับ วันนี้เราจะมาเปิดตำนาน พระขุนแผนไข่ผ่าซีก กรุวัดพระรูป จังหวัดสุพรรณบุรี พระขุนแผนเป็นพระเครื่องตำรับของเมืองสุพรรณบุรี ที่มีพุทธคุณเป็นเลิศในด้านเมตตามหาเสน่ห์ คงกระพันชาตรีและยิ่งเป็นพระขุนแผนกู่เก่าโบราณแล้ว พุทธคุณความขลังก็จะยิ่งสูงขึ้นไปด้วย เช่นเดียวกับมูลค่าของราคาของพระขุนแผนที่แพงไต่ระดับขึ้นไปเรื่อยๆ ในตลาดพระเครื่องนั้นปัจจุบันนี้นักสะสมหลายคนให้ความสนใจห้อยพระขุนแผนรุ่นดังรุ่นยอดนิยมและเก็บสะสมเช่าบูชาพระขุนแผนกันเป็นอย่างมาก และมีพระขุนแผนอีกหนึ่งกลุ่ที่ไม่เอ่ยถึงไม่ได้เลย ที่อยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีเมืองในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน เช่นกันนั่นก็คือพระขุนแผนกุวัดพระรูป วัดพระรูปตั้งอยู่ฝั่งตะวันตกของแม่น้ำสุพรรณบุรี ตรงข้ามกับตัวตลาดของจังหวัด เป็นวัดเก่าแก่วัดหนึ่งในสมัยอู่ทองตอนปลาย โบราณสถานและโบราณวัตถุอันล้ำค่าของวัดเป็นประจักษ์พยานได้อย่างเด่นชัด ทั้งแบบพุทธศิลปะสมัยทวารวดี พระเจดีย์ศิลปะสมัยอู่ทอง รอยพระพุทธบาทไม้จำหลักที่มีศิลปะงดงาม อีกทั้งพระพุทธรูปปางไสยาสน์ก่ออิฐถือปูนขาวโบราณ พุทธศิลปะแบบอู่ทอง สำหรับในแวดวงนักนิยมสะสมพระเครื่องและพระบูชาแล้ว ชื่อเสียงของวัดพระรูป จะขึ้นชื่อลือชามากเป็นแหล่งกำเนิดของพระกู่เก่ามากมายที่มีชื่อเสียงอันดับต้นๆของจังหวัด และเป็นที่นิยมสะสมและแสวงหาอย่างกว้างขวาง เรียกขานกันว่าพระกุวัดพระรูป และพระเครื่องที่ได้รับความนิยมสูงสุดก็คือพระขุนแผน ซึ่งนับเป็นหนึ่งในพระขุนแผนอันดับต้นๆของเมืองไทยกันเลยทีเดียว พระกุวัดพระรูปที่ขึ้นชื่อลือชาและเป็นที่นิยมอย่างกว้างขวาง คือขุนแผนไข่ผาซีก หรือที่เรียกกันว่าพระขุนแผนไข่ผา นอกจากนี้ยังมีพระพายงาม พระขุนไกล และพระกุมารทองเป็นต้น ผู้สร้างพระขุนแผนกรุวัดพระรูปนี้เข้าใจว่าสร้างในสมัยอู่ทอง ซึ่งนับว่ามีอายุเก่าแก่กว่าพระตระกูลขุนแผนทั้งหมด การค้นพบพระกรุวัดพระรูปนั้น มีการค้นพบอยู่ตามพื้นทั่วไปภายในบริเวณวัด ซึ่งสันนิษฐานว่าในสมัยก่อนน่าจะมีพระเจดีย์อยู่หลายองค์ แต่ก็ทรุดโทรมไปตามกาลเวลาและปรักหักพังลงมา ทำให้องค์พระในพระเจดีย์กระจัดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ ยิ่งถ้าฝนตกก็จะพบองค์พระโผล่ขึ้นมาให้เห็นกันเสมอ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยแปด ทางวัดมีความประสงค์จะสร้างพระอุโบสถหลังใหม่แทนหลังเก่า ซึ่งชำรุดทรุดโทรมจึงได้ประกาศให้ชาวบ้าน ให้มาช่วยขุดดินรอบๆโบสถ์โดยไม่มีค่าจ้าง ใครได้พระก็เอาไป พอขุดไปเพียงศอกเศษๆ ก็เริ่มพบพระยิ่งขุดลึกก็ยิ่งพบพระมากขึ้น บางคนที่ไม่ได้พระก็มี อันนี้ก็น่าจะเกี่ยวกับบุญวาสนา ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ทางวัดเอารถมาปรับเกตพื้นที่ของวัด ก็ยังพบพระอีกบ้างปะปลาย และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม ทางวัดก็มีความประสงค์จะก่อสร้างวิหารพระปรางสายญาติ จึงได้ประกาศให้ชาวบ้านช่วยกันเช่นเดิม ก็ได้พระตระกูลสมเด็จไปอีกร้อยกว่าองค์ เนื้อหามวลสารเป็นพระเนื้อดินเผาที่มีส่วนผสมของว่านและแร่ต่างๆ มีทั้งเนื้อหยาบและเนื้อละเอียด พุทธลักษณะขององค์พระประธานประทับนั่งแสดงปางมารวิชัย บนฐานบัวหงายภายในซุ้มเรือนแก้ว ด้านหลังเป็นหลังอูมและยังมีการแบ่งแยกออกได้เป็นสองพิมพ์ย่อย ตามขนาดขององค์พระคือพิมพ์ไข่ผ่าซีก องค์พระจะมีขนาดและลักษณะคล้ายไข่ไก่ผ่าซีก พิมพ์แตงกวาผ่าซีก องค์พระจะมีขนาดเล็กและเรียวกว่า ลักษณะคล้ายแตงกวาผ่าซีก เอกลักษณ์ของแม่พิมพ์ของพระตระกูลไข่ผ่าซีก ปลายพระเกศจะมีติ่ง งอคล้ายเงี่ยงเบ็ด หรือแฉกลูกศรอยู่ทางซ้ายขององค์พระ อันเป็นจุดสำคัญในการสังเกต พระพักตร์เป็นทรงรี พระกันเจียกหรือขมับทั้งสองข้างยุบตัวเข้าไป เหนือพระกันเจียกซ้ายจะมีเส้นพิมพ์แตกวิ่งเฉียงไปจรดซุ้ม พระกันทั้งสองข้างส่วนบนจะติดไม่ค่อยชัดนัก และปรากฏส่วน ตอนล่างลำไร ซึ่งต้องใช้กล้องส่องดู วิ่งมาจรดพระอังสา และมีเส้นเอ็นพระศอวิ่งเชื่อมกันอีกหนึ่งเส้น ซุ้มเรือนแก้วมีลักษณะผิวโค้ง มีเสาซุ้มรับทั้งสองด้าน ระหว่างเสาซุ้มสองด้าน ด้านซ้ายขององค์พระ กับลำพระกรซ้ายจะมีจุดเล็กๆหนึ่งจุด อยู่ตรงกลางเหนือพระกลับปะหรือข้อศอก ด้านนอกขององค์พระมีเอกลักษณ์สำคัญที่คนโบราณเรียกกันว่าตราเบนซ์ คือเป็นรูปดาวสามแฉก คล้ายโลโก้ของรถ Mercedes-Benz แฉกแหลมสามอันจะมีรอยย่นๆเล็กน้อยบางคนเรียกว่าแฉกดาวใบพัดเรือหรือกังหัน มีเส้นขั้นกลางระหว่างพระเพลากับฐานบัวหงาย ลักษณะเป็นเส้นหนาแต่ตรงกลางเส้นจะขาดขาดหายหาย ฐานบัวจะคลี่กับบานออกด้านขวามือ ด้านล่างระหว่างกลีบบัวที่คลี่จะมีเส้นเรียวเล็กๆปลายแหลมโค้งสะบัดผิวอย่างงดงาม พุทธคุณของพระขุนแผนเป็นเลิศทางด้านคงกระพันชาตรีและเมตตามหานิยม การพิจารณานั้นให้ดูสภาพความเก่าของเนื้อหามวลสาร ซึ่งแม้จะดูคล้ายพระขุนแผนพิมพ์อื่นๆแต่ก็มีความแน่นตัวมากกว่าเมื่อใช้ไปแล้วถูกเหงื่อจะขึ้นมันวาวเงางาม นอกจากนี้ก็จะปรากฏเม็ดแร่สีน้ำตาลอมแดงกระจายอยู่ทั่วองค์พระ นอกจากพระขุนแผนกรุวัดพระรูปที่โด่งดังแล้ว พระกรุวัดพระรูปยังมีพระพิมพ์อื่นๆส่วนใหญ่การเรียกขานนามจะนำมาผูกกับตัวละครในวรรณคดีอาทิ พระพายงามพระขุนไกรพระกุมารทองพระมอญแปลง พระนาคปกชุมพลเป็นต้น พระทุกพิมพ์ล้วนแสวงหายากยิ่งในปัจจุบันสะสมราคาก็สูงขึ้นตามความต้องการ นอกจากนี้วัดพระรูปยังมีของดีที่น่าดูอีกเช่น พระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนปางไสยาสน์ซึ่งเป็นศิลปะอู่ทอง ระฆังโบราณอายุสองร้อยกว่าปี ธรรมาสน์ นั่งในสมัยอยุธยาและเจ๋งจีนที่น่าชมมากเลยทีเดียว ครับและนั่นก็เป็นวัตถุมงคลที่บรรพบุรุษของเราได้สร้างไว้เพื่อเป็นพุทธบูชาเพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนา เพื่อจะลึกไว้ในแผ่นดินให้ลูกหลานได้ระลึกถึงพวกท่าน แม้เวลาจะผ่านมาหลายร้อยปี แต่คุณค่าทางประวัติศาสตร์ก็คงจะถูกจารึกไว้ตลอดไปไม่เสื่อมคลาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ